สวัสดีแกยังจำพี่ทัศน์คนเก่าพี่เป้าคนเดิมได้ไหมล่ะเนี่ยนะตอนนี้เราก็มากับรถเร็วนะขบวน136รถเร็วอุบลกรุงเทพตอนนี้ฉันก็รับเวรที่สถานีปากช่องแล้วนะก็ออกจากสถานีปากช่องมาแล้วก็เปิดหวีดปื๊ดเร่งคันบังคับการแล้วเคลื่อนขบวนรถออกจากสถานีปากช่องนะมาฉันก็จะให้แกมาดูมุมมองหน้ารถไฟคุยไปกับฉันช่วงออกสถานีปากช่องนะส่วนจะถึงไหนแล้วค่อยว่ากันค่อยว่ากันนะอนาคตเป็นเรื่องของข้างหน้านะเรื่องอนาคตเป็นเรื่องของข้างหน้านะเราจะไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงอาการดีนะครับผมนะเมื่อแกตกลงปรงใจที่จะไปกับฉันแล้วแกก็ไม่ต้องถามถึงอนาคตนะจะอดมือกินมือยากจนข้นแค้นยังไงแกก็ต้องทนนะแกก็ต้องทนนะ <laughs> ขวามือนี่ก็เป็นไอ้ดอมอรถไฟความเร็วสูงนะไอ้ที่เราวิ่งอยู่นี่ก็มันก็จะคล้ายๆทางคู่เลยนะคล้ายๆทางคู่นะเขาก็ทำกันมานี่ถึงนี่แล้วเนาะ สวยงามอลาบตา <laughs> นะจากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไล่ใกล้กันจนตะวันตกดินเป็นไงเป็นไงลูกคอเป็นไง แม่มันร้องเพลงเพราะนะไอ้คนเนี้ย <laughs> นะก็วันนี้เราก็มาวิ่งรถไฟในเวลากลางวันกันนะก็จะเห็นมุมมองต่างๆนะด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างนะด้านบนเป็นไงด้านบนเป็นไงเอาขอเสียงหน่อยขอเสียงด้านบนเป็นไงโอ้โหเมฆสวยแล้วนะฉันนั้นเป็นคนชอบดูเมฆดูอะไรมากเลยนะไม่ใช่ว่าเป็นพวกขี้มงขี้เมาไอ้พวกดงกงดงกาวดึงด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 าวอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่นะฉันชอบดูเมฆเพราะว่าเมฆเขาจะเป็นรูปร่างต่างๆนะดูเวลาเมฆเคลื่อนนะเวลาจะต้องเป็นตอนที่อากาศดีๆนะไม่ใช่กลางแดดร้อนจ้าคนบ้าคนเมางั้นไม่ใช่นะก็ต้องดูตอนอากาศเป็นดีๆนะไม่เชื่อแกลองเข้า กลุ่มดูเมฆสวยงงสวยงามตามที่เขามีก็แล้วกันนะพิมพ์ไปเลยว่ากลุ่มเมฆสวยงามแล้วแกจะเปิดทั่วโลกทัศน์นะว่าเฮ้ยเรานั่งอยู่ตรงนี้อ้าวตอนเดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงสถานีบันไดมาแล้วก็ผ่านนะแล้วก็ส่งห่วงรับห่วงฟับฟับนะปั๊บปั๊บนะตรงนี้โอ้โหห่วงเสาห่วงมันไกลนะครับผมตัวไม่ไกลเขาเรียกว่าเสาห่วงมันห่าง เขาเรียกว่าเสาห่วงมันห่างตัวนะครับผมห่างรถไม่ใช่ห่างตัวห่างรถเพราะฉะนั้นเวลาไปรับไปอะไรเงี้ยไอ้ประตูมันก็จะดันสี่โค้งโอ้โห โคตรเจ็บเลยนะครับผมนะโคตรเจ็บเลยนะเดี๋ยวเราก็จะผ่านสถานีบันไดมาปางอโศกนะกลางดงวันนี้ฉันจะพาแกมาถึงกลางดงนะเพราะว่า FC หลายท่านเขาก็มีบ้านนะบ้านอยู่แถวนี้นะเขาก็ขอมาหลายครั้งหลายคราวแล้วนะด้านซ้ายด้านขวานี่เขาก็เป็นการก่อสร้างทางคู่มั่งนะทางรถไฟความเร็วสูงมั่งแกก็ดูเอาเถอะนะว่าไอ้ตรงไหนเป็นตรงไหนเพราะบางทีก็ไม่รู้ว่ามันเป็น สัญญาจ้างระยะ1ระยะ2หรืออะไรสัญญาอะไร ท่อนที่1ท่อนที่2อะไรของเขาก็ไม่รู้ฉันก็ไม่อยากใส่ใจนะไอ้ตรงไหนมันเสร็จแล้วมันก็จะมีตอหม้อขึ้นเรียบร้อยตรงไหนยังไม่มีเขาก็ เป็นประเภทแบบเกตดงเกตดินอยู่อะไรทำนองนี้นี่แหละนะต่อไปก็สถานีอะไรนะปางอโศกนะมุมมองหน้ารถไฟนะในวันนี้นะมันก็จะร้อนหน่อยแต่แกไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะไม่ต้องเป็นห่วง แหมไม่ต้องเป็นห่วงฉันเลยนะเพราะว่าฉันขับรถแอร์นะใช้รถจาก QSY 5240 5240 นะใช้รถจาก QSY ซึ่งมีแอร์ที่เย็นสบายอกสบายใจทำงานแล้วโอ้จิตใจดีนะจิตใจดีจิตใจแบบว่าสติปัญญาดีเลยนะโอ้โหสบายแล้วขับไปเลยอยากจะร้อนแค่ไหนก็ร้อนไปเลยนะ ร้อนมากไม่ได้เดี๋ยวผู้โดยสารตายนะผู้โดยสารร้อนตายเลยทำไงดีเลยเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่ารถมันวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยรถไฟมันวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนแต่ถ้าหยุดเมื่อไรแค่นั้นแหละมันจะร้อนนะแต่ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะมีลมโกรกลมอะไรอย่างนี้ไง มันจะมีลมโกรกนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆนี่ก็คือมุมมองวิวทิวทัศน์ช่วงปากช่องนะปากช่องมาบันไดมาปางอโศกกลางดงกับรถเร็วขบวน136อุบลกรุงเทพนะตอนช่วงนี้ก็ช่วงออกจากปากช่องมาเพราะว่าฉันรับเวรนะฉันรับเวรจากปากช่องนู่นเลยไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับผมนะถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรทั้งฉันก็ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะทำตั้งแต่อุบลนะอุบลมาบุรีรัมย์แล้วก็ลงพักผ่อนนะก็ในบนขบวนรถนะแล้วก็มารับเวรอีกทีก็คือปากช่องเลยคือการทำงานนะการทำงานของฉัน ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่สถานีปรางอโศกแล้วนะครับสถานีปรางอโศก <coughs> เขาก็มีการบงกันเบานะครับผมนะ เบาเพื่อเข้าประจงเข้าประแจเนี่ยก็เบามาชั่วหนาตาปีแล้วเนี่ยนะเมื่อไหร่มันจะเสร็จกันสักทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ยก็รอภาวนาเนี่ยก็เหลือไปมาก็เหลือสายอีสานนะสายเหนืออีกช่วงลพบุรีนครสวรรค์ฉันก็ภาวนามันไม่ใช่โอ้โหนะพอจะเสร็จปุ๊บฉันก็เกษียณพอดีละมั้งนะ <laughs> นะปางอโศกนี่ก็เหมือนกันนะครับผมเสาห่วงก็จะไกลๆหน่อยซิก็จะเจ็บซี่โครงนะครับเจ็บซี่โครงนะครับผมก็ผ่านนะครับปางอโศกบ้านใครก็มอบมาให้นะครับผมเนี่ยเขาก็เจริญรุ่งเรืองนะมี กากม้านะถนนเขาเรียกอะไรทางข้ามเกือกม้า ข้ามทางรถไฟนะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเพราะงั้นผ่านไปนะครับผมเดี๋ยวจะมาม่ากันอีก <laughs> นะครับผมมาม่ากันอีกนะผม วันนี้ก็อากาศดีนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์มาว่าฉันพูดมากพูดแล้วปวดหัวเขาปวดหัวนะเสร็จปุ๊บพอฉันไม่พูด 2-3 คลิปก็มาคอมเมนต์ว่าทำไมฉันไม่พูดเลยตกลงแกจะเอายังไงแน่นะยายคนนี้นะถ้าอยู่ใกล้ๆฉันจะดีดหูให้สักทีนะฉันก็เอาใจแกสุดๆเลยพอฉันก็ให้ดูแบบแหมฉันชอบเลยนะแบบถ่ายแล้วก็ลงเลยไม่ต้องมาภาพพูดพร่ำทำเพลงมาโมมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้สบายอกสบายใจซะอีกนะแหมมาคอมเมนต์บอกโอ้ยพูดมากปวดหัวพอเราไม่พูดเข้าแค่นั้นแหละทำไมแกไม่พูดเลยนะ สักทีดีไหม <laughs> ต่อไปก็สถานีกลางดงนะกลางดงนี่แล้วก็ส่งห่วงอย่างเดียวคืนเข้าไปต่อไปก็ดูสัญญาณไฟสีนะใส่ห่วงเลยไปฟับนะบางคนบอกโหทำไมครับไวยังครับผมนะก็ต้องทำเวลาหน่อยครับผมนะแต่ก็ออกกลางดงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีป้ายจำกัดความเร็วให้เราวิ่ง